สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่พรรณีพาชมพามาชมการจับปลาหาปลาของสามแม่สุนี แม่สุชีแม่รัศมีจ้าพ่อบุญช่วยเป็นผู้มาสูบจ้า มาจับปลาน้ำกันเด้อพี่น้องมาสะปลามาจับปลาคอใหญ่น้ำกันเด้อจ้า
ใจบายบายจะดักปลา
มามามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำเล่นตมเล่นปลาน้ำกัน
ผู้ทางไหนมือตายสระน้ำ
ปลาน้องนี่ หลายหลายสุปีจ้าพี่น้องจ้า
ช่วยมาหาเอาแน่
นี่ละ บ้านนอกชนบทเฮา มีความสุขพอเพียงและเพียงพอจ้า อยู่ตามชนบทเฮานี่ล่ะมีหยังกะ ปันกันอยู่กันกิน
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
ในน้ำมีป่าในน้ำมีเข่าจ้าพี่น้องจ้าพุ่นนะ <laughs> อ้าวพ่อใหญ่ช่วย พุ่นนะ พี่น้องมาจับปลาซอยกันจ้า <laughs>
คนจับปลา
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
โอ้ย
น้ำลายปันใดเนี่ยอ้ายตอนสระนี่ พี่อาตีสูบจากเมื่อไหนยายช่วย โอ้สูบเมื่อวานนี่นึงพี่น้องน้ำเพียงพี่พะนะเพีย เพียพี่น้องเพียน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจ้าของเขาพาเด้อ
เห็น เห็นใบบัวเฉียวๆพี่ละจ้า
นี่บักหอย
มีหอยจูบก็เอาน้ำแน่เด้อ หอยเชอรี่ก็เอาไปอันต้มไส้ตำส้มกรอบดี
เดี๋ยวจังเอาที่หลังหอยน่ะ เอาอย่าว่าเอาที่หลังเขาเก็บ
เนาะอย่าว่าที่หลังถอยเก็บไปพร้อมเท่เดียวเลย
พ่อพ่อตินน่ะแซ่บ
อืม กรอบดีด้วยเอาไปใส่ตำปลา จ้ะหอยจูบก็เอาเด้อเอาไปใส่ซุปบะเขือ
โอ้ยมันมีแนวสารเนี่ยดูเนี่ย
กระถังนั่นเด้
มาเอามาหน่อยเถอะทางซีน่ะ
ยืมเลยยืมเนี่ย
แม่พันนี่กะ
เศร้าเอา
มาเหรียญทงเหรียญทาน้ำพีน้ำนองจ้า เป็นสระปลาของแม่สุนีแม่รัศมีแม่สุขี เรามีนาหลายหม่องจ้ามีสระหลายหน่วย สระอันที่ไปถอนแม่รัศมีไปถอนสายบัวนั่นก็ต่างหากอันนี้ก็ ต่างหากจ้า ม่วนม่วนเด้อพี่น้องม่วนตามประสาชนบทเฮานี่ล่ะ
ลงเรื่องราวก็เจออาบที่จม
<laughs> เล่นตม
อาบที่จมอ้อม
เล่นน้ำเล่นตมจ้าพี่น้อง
จับปลาคนใหญ่เนี่ยมันไม่เกลียดขี้ตมอยู่เนี่ย
เห็นจะว่าไหนเดี๋ยวเฮ็ดที่จะออกให้ปลาเขาอย่างนี้นะ
จ้า
เฮ้ยให้เดี๋ยวเอาทั้งหมดกันเอาใช้ได้ด้านมาหาใช้กันยังไง
ไม่ได้ติ้มอยู่บ้านบ่ล่ะที บ่
นะ
เอาเอาน้องปอนอยู่อยู่ดอก
หาใช้กัน
โอ้ยกูบอกน้องปอนแล้ว
อยู่กับยายเตี๋ย
นี่อะไรกวะ
โรงเรียนปิดอีหยังมื้อเนี่ยเหรอ
อยากลงเรียนเขาบ่ได้ไป
อีน้องมิ้นก็บ่ได้ไป
มาเนาะ มันอยู่ในหม่องนี่แหละมันเคยอยู่นี่
พี่น้องจ้าพนักงานหาปลาจับปลากระเจ้งไหลขยันขันแข็ง
ถ้าใครไม่แล้ว
ปล่อยปลาที่มือ
ปล่อยปลาถิ่มกับพ้องกัน
อืม
ว่าถิ่มดอกอยู่ในหันละหากสิหาอีกยาก
ย่านนี้ ปลาดูกันนี่ย่านนี้เป้งน้ำใส่อยู่หรอกเนี่ย
ปีนั้นหลายคักได้เนาะปีซาให้วัดน่ะเนาะ
มันมันนั่นมันเว้นไว้หลายปี
เออมันเว้นไว้หลายปีเพิ่นตัดสนมตัดหยัง หลายคักอีหลีล่ะปีนั่นก็ได้
มันก็สองปีมันไม่ได้มาสูบ
อืม
ผมนี่ปีกายนี่ก็สูบ
นี่หาทุบี
มันได้สูบทุกปี
โอ้
หาทุบี
จ้าสูบทุกปีพี่น้อง
ต่อไปก็ต่อแต่ไปช่วยที่บริหารเรา
เลย
<coughs>
คนผู้เนี้ยคนคุ้มอ่ะ
ขอให้พ่อใหญ่ช่วยขอให้พ่อใหญ่ช่วยอยู่ดีมีแห้งนั่นถอได้ดูแลน้องนุ่งไป เป็นที่เพิ่งพาอาศัยเป็นห่มโพห่มไส ให้น้องนุ่งไป
อยู่แต่มองเดียวหักได้ปลาเนาะ
อืม
มองน้อย
มันอยู่ในหัวกะโหลกเนี่ยมึงเนี่ย
อืม
มันจะมีอีกดิ
ในหัวกะโหลกว่าสั่นพี่น้อง
บ่แม่นหัวกะโหลกคนนะค่ะหัวกะโหลกอัน
สูบ
สูบค่ะ
<coughs>
มือแปดน่ะมันบ่เคยมาก่อนอย่างเงี้ย
หัวกะโหลกสูบ พี่น้องพุ่นน่ะปลาคอใหญ่อ่ะว้า <laughs> โอ้ยอย่าให้หลุดมืออย่าให้หลุดมือ อู้ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาจับซอยกันจ้า
เดี๋ยวนี้
เอาปลาคอใหญ่ไปต้มจ้าพี่น้อง
นี่นี่นี่
พุ่นน่ะ
เอาคุกพี่เจ้าเอิ้นจะสั่งแค่
<laughs> แม่พรรณีก็ลุ้นอยู่ทั้งโคกอยู่ทั้งฟัง
หาพี่หาพี่ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กบอกเขายังไงวะ
อืม
มันตายซะเด้อล่ะอันเอาใส่ถุงมานะ
มวนคักพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านท่าเฮา บ้านนอกชนบท จ้าพี่น้องจ้าสาปลาเลี้ยวๆกับจี้ปลา กินข้าวเที่ยงจ้าพี่น้องพูนนะ บรรยากาศบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยความสุข ความสุขสุขแบบ หาได้ บ่แม่นความสุขแบบหาบ่ได้ความสุขแบบหาได้อยู่กาตามบ้านเฮา
สุกๆดิบๆนี่ละ
สุกสุกดิบดิบนี่แหละจ้าพี่น้อง สุกบ้างดิบบ้างนี่แหละ พูนน่ะ ถิ่มใส่ไฟทวนทวนอยู่พูนน่ะพูนน่ะ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะตำสมเนาะพี่เนาะ หากบ่มีตำสมติ มีแต่พริกติมีน้ำพริกติ พูนน่ะ
ปลาจำ
อืมจ้ำกับน้ำพริก
เผาปลาเผา
อืม อ่ะบ้านนอกบ้านนา
เอาตัวที่คล้ายๆแม่น่ะไปกีให้เรากิน
ยันแม่นต้มพุ่นละปะ ยันแม่นต้ม พุ่นน่ะ อันนี้ปลาสลิด นี่หอย
เรียบ
ในถุงปุ๋ยนี่ก็มีนี่แหละจ้าพี่น้องก็ขายเอาค่าน้ำมันอยู่ดอกสามกิโลกิโลละร้อยสามร้อยหมูตัวใหญ่ๆเพื่อนมาเอาไปแล้วจ้า เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
มาที่เอาโดนใหญ่ใส่เพื่อเอาหมูน้อยมาใส่
เบิ่งแต่ซ้ำนี่ก็พอละเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามชมบรรยากาศท้องทุ่ง
แม่จะน้ำมัน ไฟแบบนี้ค่อยกิน
ของพวกแม่พรรณี พี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้นะ กำลังไปกินข้าวเที่ยงกันจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
เขาแม่นเพราะเป็นเขาเขาลามนะ เขาเอาจีขลามมาเผาแล้วกินแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณหลายๆจ้า
ไอ้น้อยมาแซ่บไอ้แซ่บแซ่บเฮ็ดอีกแล้วไอ้ท่านว่า
สวัสดีจ้า